ชีวิตผมไว้นะ
จัดไปครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคน พอไหมเนี่ย เดี๋ยวไปนะได้ได้คนละร้อยนะเนี่ย
อ๋อพอดีผมก็หาค่ารถกลับรังสิตอยู่เหมือนกัน
ราศีน่าจะไกลไปเนาะ
ได้ครับ
ร้อยร้อยเดียวไม่น่าพองั้นอย่างนั้นคงไม่ได้แล้วล่ะร้อยเดียวเนี่ย
ค่าค่ารถตู้ก็สองร้อยแล้วครับพี่
อ๋อเหรอ ตายแล้วเสร็จแล้วเจองานหน้าแน่เลยกัน
ร้อยหนึ่งก็ดีครับดีกว่าไม่ได้
ใช่ใช่ใช่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ อ่ะไปเป็นหัวหน้าวงครับ
เดี๋ยวให้อ่ะน้องน้องแดนรับแล้วแจกนะลูกอ่ะอ่ะรับแล้วแจกนะลูกอ่า
อ่ะครับผม
ปึ๊บอ่ะแล้วแจกพี่ๆเขาหน่อยจ้า
ขอบคุณครับ
เอ้ยน่ารักมาก
อันนี้อันอันเดี๋ยวกลับก่อนแม่ มีแฟนอยู่นะมีแฟนอยู่ วันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณแม่นะครับขอบคุณแม่เจ้าพัมนะครับแม่ทิพย์นะครับเนาะแล้วก็ครอบครัวครับวันนี้ขอให้แม่ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับขอบคุณมากเลยครับที่ให้ผมได้มามอบความสุขให้กับทุกคนในวันนี้ครับ นะครับก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณกำลังใจหน้าเวทีด้วยนะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าของแม่น้องฟอร์มน้องซันน่าจะกลับมาแล้วมั้งเนาะ อ๋อครับโอ้ย ขออภัยครับคุณแม่ครับ อันนี้คุณคุณแม่คุณแม่ของน้องคุณไหนครับ ฮะ เอาไปต้องแม่โอ้ตอบดีมากเลยแม่สุดยอดมาก เป็นการตอบที่ถูกใจมากครับ <laughs> นะครับนะขอบคุณมากวันนี้ครับวันนี้ขอบคุณพี่นักดนตรีด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วพบกันใหม่นะครับวันนี้พบกับวงของพี่เขาต่อเลยเนาะวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ส่งเสียงพี่นันด้วยครับผม
อย่าเพิ่งกลับครับคุณแม่อย่าเพิ่งกลับคุณแม่อย่าเพิ่งกลับ
แม่อย่าเพิ่งหนีไปไหนกันเด้อ
อย่าเพิ่งกลับ ยังอยู่ยัง